ฮัลโหล สวัสดีคุณ SPSaypan ค่ะ หรือว่าป่านศรีนะคะ จากเพจ SPSaypan ค่ะ วันนี้นะคะมันก็จะมาเมาท์มอยนะคะ แล้วก็ทำ how to เขียนคิ้วนะคะ ซึ่งแบบว่าดินสอเขียนคิ้วที่เราจะมาเมาท์มอยกันวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ Malissa Kiss ซึ่งแบบว่าฉันก็ตกใจมากเลยนะคะ เพราะว่าแบรนด์ Malissa Kiss เนี่ยส่วนมากเขาทำแต่แบบสกินแคร์นะคะที่เคยเห็นมาก็คือจะเป็นแบบ sleeping mask นะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบ cleanser อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าตอนนี้เขากระโดดมาทำแบบว่าตัว cosmetic ด้วยนะคะนี้นะคะเขาส่งมาให้ป่านใช้นะคะมีสองสีนะคะก็คืออมีสี choco นะคะแล้วก็มีสีมอคค่านะคะสำหรับสีผมป่านเนี่ยป่านเลือกใช้สี choco นะคะเพราะว่ามันจะออกแบบน้ำตาลเข้มออกแดงๆนิดนึงนะคะเพราะมันก็เข้ากันกับสีผมป่านนะคะแต่ว่าสีมอคค่าเนี่ยมันจะออกเป็นลักษณะที่ว่ามี undertone สีเหลืองนะคะเป็นน้ำตาลกลางๆหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบ ผมสีอ่อนออกไปทางแบบประกายบลอนด์ประกายทองอะไรเงี้ยนะคะคือแนะนำมอคค่ามากกว่า ซึ่งตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะมาทำ how to นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษไงนะคะก็ปั่นแกะฝาให้ดูนะคะด้านปลายนะคะจะเป็น แปรงนะคะที่เอาไว้ใช้ blend เห็นไหมคะเนี่ยค่ะคือตรงหัวเนี่ยมันก็จะ blend ให้มันฟุ้งนะคะแล้วก็อีกปลายหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ตัวนี้ ปั่นใช้สีน้ำตาลแดงไปมันก็จะเห็นปลายแบบแอบทู่นิดนึงนะคะแต่ว่าฝั่งที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะเห็นชัดเจนว่ามันจะเป็นดินสอเขียนคิ้วหัวตัดนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่เกาหลี พวกแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะฮิตกันทำแบบนี้มากเลยนะเพราะว่าดินสอเขียนคิ้วหัวตัดเนี่ยมันทำให้เราเขียนคิ้วง่ายนะคะแล้วก็ตัวปลายตัดเนี่ยมันทำให้เราเขียนคิ้วได้คมๆแบบนี้นะคะซึ่งวิธีการเขียนคิ้วของป่านะคะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ก็ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น product ใหม่จาก Malissa Kiss ค่ะ มีสองสีนะคะ มีมอคค่านะคะ แล้วก็สี choco ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ปั่นก็จะเขียนทีละข้างให้ดูก่อนนะคะ โดยที่ปั่นจะลงกรอบเส้นล่างก่อนนะคะ ก็ลงตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ ไปที่หางคิ้วค่ะ พอเราได้กรอบล่างแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเล็งนะคะ ว่าตรงไหนเนี่ยมันยังไม่ชัด แล้วก็ยังไม่เป็นตามเส้นแนวนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆขึ้นกรอบด้านบนค่ะ แล้วก็มาเช็คที่หางดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าหางเนี่ยมันเป๊ะหรือยังนะคะ แล้วก็มันได้ความยาวแบบที่เราต้องการหรือยังค่ะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆระบายส่วนที่เหลือให้เต็มค่ะ แต่ว่าไม่ต้องระบายถึงหัวคิ้วนะคะ เพราะว่าเราจะใช้แปรงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเบลนให้ฟุ้งแทนค่ะ เสร็จไปอีกแล้วค่ะข้างหนึ่งง่ายไหมคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งค่ะ ก็ขึ้นกรอบด้านล่างก่อนนะคะ วาดไปตามแนวค่ะ แล้วก็เติมที่หางนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ค่อยขึ้นกรอบด้านบนค่ะ แล้วก็มาเช็คที่หางดูอีกรอบหนึ่งค่ะ พอหางคิ้วเป๊ะแล้วนะคะ ก็เตรียมระบายส่วนที่เหลือให้เต็มค่ะ แต่เราจะไม่ระบาย ให้เต็มถึงหัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาแปรงเบลนให้ฟุ้งแทนค่ะ ก็ค่อยๆใช้แปรงนะคะ ระบายให้มันฟุ้งไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ละมุนตามที่เราต้องการนะคะ ปั่นก็จะใช้ cotton bud ค่ะ ก็เอาถูๆที่หัวคิ้ว หรือไม่ก็ใช้นิ้วค่ะ สะดวกดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เขียนคิ้วไม่ยากแบบที่คุณคิดนะคะ
ติดทนค่ะ ดีงามนะคะ แล้วก็เขียนง่าย ปั่นชอบมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ไปเขียนตามได้ง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกับป่านใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าป่านจะเมาท์มอยอะไร วันนี้ป่านไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ